ครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน
ทั้งหลาย ด้วยวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งวันหนึ่งโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ รวมทั้งร่วมกันปฏิบัติกิจนับว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เพราะที่มีคุณภาพของชาติต่อไปในอนาคตพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทาน
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือนะครับ ยืนต่อท่านผู้ว่าท่านผู้บริการโรงเรียนSAMUTPRAKANเป็นอย่างสูง รวมทั้งคณะครูอาจารย์และ นักดุริยางค์ทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ ต่อไปก็คือโรงเรียนเทศบาล2วัดใน2วิหารนะครับ เป็นที่ตั้งของวัดใน2วิหาร ต่อไปก็เป็นโรงเรียนศรีวิทยาปากน้ำสังกัดการศึกษาเอกชนนะครับ ต่อไปเป็นโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นะครับ